ปี 1947 ญี่ปุ่นเผชิญภาวะอดอยากหลังจากแพ้สงครามโลกครั้งที่สอง สหรัฐจึงส่งแป้งสาลีมาให้ จากนั้นราเมงก็กลายเป็นหนึ่งในอาหารหลักของญี่ปุ่น ในปี 1953 โยชิโอะ มุราตะ ผลิตเครื่องทำเส้นหยักสำหรับเส้นราเมงสด ช่วยให้เส้นเป็นลอนสม่ำเสมอ บรรจุและวางซ้อนได้ง่าย และสุกไวขึ้นเมื่อต้ม ต่อมาปี 1958 โมโมฟุกุ อันโด อยากให้การกินบะหมี่เป็นเรื่องง่ายขึ้น เขาเลยทดลองนำเส้นไปนึ่ง แล้วทอดทันทีด้วยน้ำมันเพื่อไล่ความชื้น ทำให้ได้เส้นที่พร้อมกิน แค่เติมน้ำร้อน และเป็นจุดกำเนิดของชิกินราเม็ง ซึ่งถือเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อแรกของโลก ปี 1966 อันโดไปตรวจตลาดที่อเมริกา แล้วพบว่าพนักงานหักบะหมี่เป็นครึ่งก้อน ใส่ถ้วยกระดาษให้ลูกค้าลองชิม เขาจึงเกิดไอเดียว่าน่าจะทำบะหมี่แบบถ้วย ปี 1971 คัพนูดเดิล บะหมี่ถ้วยสำเร็จรูปถ้วยแรกถือกำเนิดขึ้น โดยข้างในมีเส้นสุกแห้งพร้อมปรุง และผักแห้ง ได้รับความนิยมมาก หลังจากนั้นสายพานการผลิตก็เดินหน้าและส่งออกไปทั่วโลก ประเทศต่างๆ มีแบรนด์ของตัวเอง เช่น ซัมยัง มาม่า ไวไว ยำยำ